ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ Channel OPELCAT TAROT นะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมช่อง OPELCAT TAROT นะคะ วันนี้ Open Cat ก็จะมาทำคลิปผ่าหัวใจพิสูจน์รักนะคะ ให้กับ ชาวธาตุ น้ำนะคะ ชาวธาตุน้ำ ชาวธาตุน้ำก็ได้แก่ กรกฎพฤศจิมีนนะคะ ไม่ว่าท่านจะดูแบบ ราศีแบบตะวันตกหรือแบบไทยก็สามารถดูได้นะคะ หรือคุณจะดูแบบลัคนา ก็ดูได้นะคะ เพราะว่าการดูครั้งนี้เป็นการดูแบบ general reading นะคะ หรือการดูแบบทั่วๆไปนะคะ เป็นดวงรวม ไม่ได้เจาะจงเฉพาะผู้ใด นะคะ เพราะว่าวันเดือนปีเกิดอาจจะไม่ตรงกัน ซะเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการรับชมนะคะ แล้วก็อย่าเอาไปเป็นเกณฑ์การตัดสินใจอะไรนะคะ เพียงแค่ดูเพื่อความบันเทิงและเป็นไกด์ไลน์เท่านั้นพอนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามา เริ่มเลยนะคะ ขอเป็นตัวแทนให้กับ ชาวธาตุน้ำนะคะ แล้วก็ ถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วนะคะ ก็ให้ข้ามๆไปนะคะ เพราะจะไม่ใช่ดวงของคุณค่ะ แล้วก็การดูครั้งนี้เนี่ยเป็นการดูของปีพ.ศ. 2565 นะคะ เอาละค่ะไพ่ของคุณได้แล้วนะคะไพ่ใบแรกของคุณใน10ใบนะคะสำหรับ ชาวกรกฎพฤศจิมีนหรือชาวธาตุน้ำนะคะ คุณได้9ถ้วยค่ะ เห็นไหมคะ9ถ้วย คุณได้ The Tower คุณได้ Knight of Cups คุณได้ Death นะคะ คุณได้ Chariot ได้6เหรียญ ได้ The Fool ค่ะนะคะ แล้วก็ไพ่สรุปของคุณได้ Justice แล้วก็6ดาบ แล้วก็ King of Cups นะคะ ก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปบ่อยนะคะ ก็เลยอาจจะประมาเสียงอาจจะสั่นนิดนะ <laughs> เอาละค่ะ เดี๋ยวก่อนยังไม่เข้าที่9ถ้วยนะคะ ช่วงนี้เนี่ยตัวตนของคุณนะคะ คุณเป็นช่วงที่คุณเนี่ย ปลดปล่อยนะคะ คุณเป็นช่วงที่คุณ เฉลิมฉลองปลดปล่อย แล้วก็รู้สึกว่า คุณ มี power มากนะคะ คุณมีพลัง งานที่ดี คุณกินเที่ยวดื่มนะคะ แล้วก็คลายเครียดอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ต่อจากนี้ไปเนี่ยนะคะ คุณก็ มีเหตุการณ์บางอย่างนะคะในช่วงที่คุณกำลัง มี full power นะคะคุณได้ tower เนี่ยคือ มันมี คือ ในที่นี้เนี่ย ไพ่ของคุณก็ขึ้นมามีทั้งพฤศจินะคะเนี่ยค่ะมีพฤศจิมี Chariot นะคะพฤศจิก็คือ Death นะคะ Death ก็คือพิจินะคะแล้วก็มี Chariot นะคะ เห็นไหมคะ Chariot ก็คือชาวกรกฎนะคะ แล้วส่วนธาตุน้ำของคุณก็ได้9ถ้วยนะคะก็ขึ้นมาเลยนะคะเอาละค่ะทีนี้ ตอนนี้ เริ่มตรงไหนดี Tower คือช่วงนี้ถึงแม้คุณจะมีความสุขคือคุณปลดปล่อยอ่ะ คุณคล้ายๆว่าหลายอย่างที่มันเคยมามีปัญหากับชีวิตของคุณเนี่ยคุณเริ่มรู้สึกแล้วว่า มันอาจจะเป็นบางอย่างที่คุณ ปลด ปล่อยหรือปลดระวางหรือว่าปล่อยให้มันเป็นไปนะคะ Let it be ประมาณว่าชีวิตของคุณตอนนี้คุณพยายามจะ ปลดปล่อยความเครียดหลายอย่างที่ผ่านมาเมื่อปีที่แล้วนะคะเมื่อประมาณปลายปี64เนี่ยนะคะสิ้นสุดของปี64นะธันวา64ประมาณปลายเดือนนะคะ คุณรู้สึกว่า คนที่คุณได้คบอยู่เนี่ยคุณมีความรู้สึกว่าคุณทุ่มเทความรักให้เขาไปมากแล้วนะคะ คุณ เนี่ยค่ะ คุณรักคุณมอบใจทุ่มเทความรักให้กับเขาไปมากมายนะคะมากมายเหลือเกินนะคะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเหมือนคุณ มีเหตุการณ์บางอย่างมาโป๊ะแตกนะคะมาทำให้คุณเนี่ย มาทำลายความรู้สึกดีๆของคุณที่คุณมีให้นะคะเนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยทำลายความรู้สึกดีๆที่คุณมีให้ คุณมีให้เขาเต็มร้อยนะคะเพราะว่าคนกรกฎพิจิกมีนเนี่ยนะคะ ก็เป็นคนที่รักเดียวใจเดียวนะคะอ่อนไหวง่ายนะเซนซิทีฟนะคะทีนี้มันมีปากเสียงหรือมีเรื่องโป๊ะแตกคืออยู่ๆก็มีสายฟ้าฟาดเปรี้ยงมาทำลายความสัมพันธ์บางอย่างหรือมันอาจจะเป็นการทะเลาะกันนะคะนี่อาจจะพูดรวมๆอาจจะทั้งโสดนะทั้งคนมีคู่แล้วนะคะทั้งโสดทั้งมีคู่แล้ว หรือกำลังคบหาอยู่นะคะก็ประมาณเรื่องมันจะใกล้เคียงกันนะคะเพราะว่าเราดูรวมๆกันเลยนะคะไม่ได้แยกเป็นคลิปว่าโสดหรือว่า มีคู่แล้วหรือว่า มีความรัก ที่ใกล้เคียงกันนะคะในโมเมนต์ประมาณเดียวกันคือคุณ มีเรื่องขัดแย้งนะคะเหมือนคุณท้ากันอะนะคะว่า ถ้ามันไปต่อไม่ได้เราเลิกกันดีไหม นะมันมีคนท้าทายกันนะคะเพราะว่าบางเรื่องที่มันเกิด เรื่องที่มันดราม่านะคะ มีความจะบอกว่ามีใครมาแทรกมาดูแล้วมันน่าจะเป็นความเบื่อกันมากกว่านะคะเบื่อในพฤติกรรมนะคะพฤติกรรมที่ ไม่เหมาะสมของเขา นะคะหรือเบื่อใน ชีวิตที่คบกันมา หรือ จีบกันมานะคะถ้าเป็นคนจีบกันนะคะหรือคนที่คบกันมา หรือถึงจะเป็นครอบครัวแล้วนะคะมันก็จะมีเหตุการณ์ว่า ไม่คุณกับเขานะคะก็บอกไม่ได้นะคะไม่คุณก็เขานะคะเพราะมันเป็นไวเวอร์ซ่าด้วยนะคะอาจจะกลับกันก็ได้ว่าคุณอาจจะเป็นคนฝ่ายท้าเลิกเขาก่อนนะคะหรือ เขา บอกเลิกคนบอกเลิกคุณหรือต่างคนต่างบอกว่าไปหาเวนะคะอาจจะเป็น convert on star นะคะไปหาวิถีทางของตัวเองแล้วกันและในช่วงที่คุณกำลัง fulfill ขนาดนี้เนี่ยหรือคุณมีพลังงานเต็มร้อยคุณก็เลยมีความรู้สึกว่าฉันเบื่อความเศร้าสลดหดหู่เหลือเกินนะคะปีนี้เหมือนคุณพยายามจะเป็นคนใหม่นะคะคุณเน้นไปเรื่อง การช้อปปิ้งการเที่ยวหรือการคบหาสังสรรค์กับพรรคพวกเพื่อนฝูงนะคะดูแลตัวเองเพราะว่ามันมีหลายอย่างที่เกี่ยวกับโรคระบาดในช่วงเวลานี้นะคะซึ่งเป็นปัญหามันยิ่งเป็นปัญหารุมเร้านะคะไม่ว่าอาจจะเป็นเรื่องการเงินก็ได้นะคะ นะคะคุณอาจจะ รู้สึกว่าบางอย่าง มันทำให้คุณต้องเกิด ภาวะเครียดนะคะ ซึ่งไม่สามารถที่จะหาทางออกได้ทีนี้พอไม่ หาทางออกไม่ได้เนี่ยคุณก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ยเราจำเป็นจะต้องเลิกกันดีไหมหรือหยุดความสัมพันธ์ไปก่อนหรือว่าปล่อยให้มันคลาคาซังนะคะคุณก็อาจจะไม่อยากจะคิดถึงตรงนี้มากนักเพราะว่ามันทำให้คุณปวดหัวนะคุณอยากจะปลดปล่อยตัวเองให้มันเป็นอิสระนะคะเนี่ยค่ะคุณมี Chariot ก็คือคุณอาจจะเดินทางหรือ เปิดตัวเองเพื่อลองคบหาคนใหม่นะคะหรือไป เพราะว่าไพ่ Chariot เนี่ยมันหมายว่าคุณอาจจะ ออกไปจากที่ หรือ move on นะคะหรือออกมาจากความสัมพันธ์ซึ่งดูเครียดนะคะเพราะว่าไพ่ Death เนี่ยมันหมายว่า มันประกบกันอย่างนี้เลยนะคะคือทั้ง Death ทั้ง Tower นะคะทั้ง Death ทั้ง Tower เนี่ยมันทำให้คุณรู้สึกว่าความรักที่คุณมีให้ณขณะนี้เนี่ยมันเหมือนมัน finish แล้วค่ะมันใกล้จบแล้วค่ะนะ มันเหมือนว่าเราไปต่อไม่ได้แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างคุณอาจจะคิดว่า จะทำยังไงต่อดีนะเป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องตัดสินใจนะคะมันเลยทำให้คุณแบบว่า ออกมาจากสังคมนะคะเดินทางไปนู่นไปนี่ช่วงที่คุณเดินทางไปนู่นไปนี่หรือไปคบคนหรือเปลี่ยนงานใหม่หรือเปลี่ยนที่อยู่ใหม่นะคะหรือ ติดต่อพูดคุยมี attraction ในการเผชิญหน้ากับคนใหม่ๆนะคะหรือเปิดรับคนใหม่ๆที่ หมายถึงว่า Chariot มันหมายถึงว่าบุคคลสาธารณะหรือว่าคนแปลกหน้านะคะ เนี่ยจะมีการเข้ามาของคนใหม่ด้วยซึ่งคุณก็ได้เปิดรับโอกาสนี้นะคะคุณเปิดรับโอกาสให้กับคนใหม่ๆซึ่งก็รู้สึกว่าดีรู้สึกว่าทำให้คุณเปลี่ยน moment นะเปลี่ยน moment จากสิ่งที่คุณกำลังเป็นอยู่นะคะคนใหม่ที่คุณเผอิญคบเผอิญเจอนะคะ จะเป็นคนเก่าหรือเปล่านะ อาจจะเป็นคนที่จักรวาลส่งมาให้คุณก็ได้นะคะ ได้ The Fool กับ6เหรียญนะคะ The Fool กับ6เหรียญเนี่ยมันหมายถึงว่า คุณ The Fool เนี่ยมันคือการ move on นะคะหรือว่าการเปิดรับสิ่งใหม่ๆหรือกล้าเสี่ยงกล้าได้กล้าเดินออกมาจากสภาวะการเก่าๆนะคะเนี่ยคุณกล้าเดินที่จะออกมาจากสภาวะการเก่าๆหรือสภาวะความรักเก่าๆซึ่งมันเหมือนไปต่อไม่ได้แล้วนะคะด้วยเดทนะคะ ด้วยการเผชิญหน้าที่คุณต้องกล้าได้กล้าเสียนะคะกล้าได้กล้าเสียที่ว่าเนี่ยก็อาจจะหมายถึงว่า จากเคยที่ไม่คบใครเลยไม่รับรักคนใหม่หรือมีใครเข้ามาหาคุณนะคะเพราะไพ่ The Fool เนี่ยมันน่าจะมีคนที่เข้ามาหาคุณรวมทั้ง Chariot กับ The Fool เนี่ยมันเป็นไพ่ซึ่ง คุณมีเสน่ห์อะค่ะนะคะชาวธาตุน้ำ9ถ้วยนี่มันหมายถึงว่า มีความสมบูรณ์พูนสุขมีความรักแล้วก็เริ่มจะเป็นคนซึ่ง จากที่เคยซื่อสัตย์ก็อาจจะมีความรู้สึกว่าอยากจะเปิดรับคนใหม่นะคะ เนี่ยค่ะเห็นไหมคะก็ให้ ประมาณสถานการณ์นะคะว่ามันน่าจะมีคนใหม่เข้ามาแน่ๆเลยนะคะแถม The Fool อีกคุณก็ อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวตนนะคะเปลี่ยนให้มันเป็นคนที่ อยากจะเปลี่ยนเป็นคนที่ดูดีขึ้น ดูไม่จมปลักเป็นคนสดใสร่าเริงนะคะ แล้วก็อยากจะเผชิญหน้ากับสิ่งใหม่ๆสถานการณ์ใหม่ๆคนใหม่ๆอะไรแบบนี้นะคะมันเลยทำให้คุณรู้สึกว่า ต่อไปนี้ไป ฉัน จะเปลี่ยนแปลงตัวเองคุณอาจจะ move on นะคะแล้วก็ไปคบกับคนใหม่ๆนะคะซึ่งในเกณฑ์ดวงของคุณเนี่ยคุณได้ justice ด้วยนะคะคุณก็อาจจะ คบกับชาวธาตุลมก็ได้นะ The Fool นะอาจจะมีชาวธาตุลมเข้ามาหานะคะ ชาวธาตุลมก็ได้แก่ กุมเมถุนตุลนะคะ เพราะว่ามีตุลขึ้นมาด้วยนะคะ ไพ่ justice ขึ้นนะคะเนี่ยมันเป็นช่วงที่คุณกำลัง ตัดสินใจว่าความรักเก่านะคะ ไพ่ justice นะคะเดี๋ยวนะคะ ไพ่ justice ก็คือสิ่งที่คุณจะต้องตัดสินใจความรักซึ่งเบื่อหน่ายแล้วนะคะ justice เนี่ยนะคะ คือมันเบื่อหน่ายแล้วล่ะค่ะนะคะ ทุกอย่างมัน เกินกว่าที่คุณคือเหมือนกับว่า คุณเบื่อหน่ายความรักที่ผ่านมานะคะเนี่ยเบื่อหน่ายความรักที่เคยผ่านมาซึ่งมันมีแต่เรื่องที่ต้องตัดสินใจมีแต่เรื่องที่ต้องคอยประคองสถานการณ์คอยแบ่งรับแบ่งสู้ให้กับเขาอยู่เสมอ นะคะและในขณะเดียวกันเนี่ยนะคะ ไพ่เกณฑ์พื้นดวงของชาว ธาตุลมนะคะ ก็อาจจะ มีการพบปะนะคะ คุณได้ตัดสินใจว่าเดินออกมาแน่ๆเลยเนี่ยนะแล้วก็คุณน่ะมีคนใหม่ด้วยนะคะ คุณมีคนใหม่แต่ว่ามันไม่ใช่ว่าเชิงชู้สาวนะคะมันเป็นเชิงที่ว่าคุณเบื่อสิ่งเก่านะเนี่ยเดทมันคือการข้ามจากบางสิ่งบางอย่างนะคะ เพื่อจบ ความรักซึ่งเขาอาจจะดู มีแต่เรื่องลมปากนะคะมีแต่เรื่องคนสิ่งที่รับผิดชอบหรือสิ่งที่เคยบอกกับคุณไว้ว่านู่นนี่นี่นั่นแต่เขาเนี่ยไม่ได้เคยประกันความสุขให้คุณเขาไม่ได้ทำตามสิ่งที่คุณขอ คุณเคยขอนู่นขอนี่ว่าอย่าทำอย่างงู้นอย่าทำอย่างนี้คุณทำไมถึงทำแต่เรื่องที่เป็นความเสี่ยงอยู่เสมอ คุณรู้สึก รักแรงเกลียดแรงนะคะ นะคะพอไพ่เดทขึ้นเนี่ยนะ The Fool อีกนะคะแล้วยังมี Chariot เนี่ยมันหมายถึงว่ารักแรงเกลียดแรงตอนนี้อาจจะหมายถึงว่าคุณกำลังงอนกันอยู่ก็ได้หรือคุณกำลัง ทะเลาะกันจนกระทั่งไม่สามารถสรุปในสิ่งในเงื่อนไขนะคะเงื่อนไขที่เคยรับปาก กับคุณไว้นะคะ บางท่านซึ่งเพิ่งจะคบกันหรือพูดคุยกันทางโซเชียลมีเดียนะคะก็อาจจะมีการ เงียบหายไปของคุณ คุณอาจจะเป็นฝ่ายเงียบหายแต่การเงียบหายครั้งนี้เพราะว่าเขาไม่สม่ำเสมอกับคุณนั่นเอง นะคะ หลายอย่างมันก็ผิดใจกันละค่ะนะคะโอเคนะคะทีนี้เนี่ยเรื่องมันต่อมาก็คือ คุณก็อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับคนใหม่อาจจะเป็นชาวธาตุลมนะคะกลุ่มเมถุนตุลนะแล้วก็รวมทั้งอาจจะเป็นธาตุน้ำด้วยก็ได้นะคะกรกฎพิจิกมีนนะคะเนี่ยคุณนะคุณได้ไพ่6ดาบเนี่ยมันหมายถึงว่าการที่คุณ ออกมาจากเรื่องเดิมๆนะออกมาจาก story เดิมๆนะคะ story เดิมๆที่คุณรู้สึกว่ามันไม่มาไม่ไปอ่ะ ก็สรุปนะคะเนี่ยคุณยังได้ King of Cups คือคุณได้คนที่เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะคนที่ใจดีคนที่เข้าอกเข้าใจคุณมีพร้อมสรรพคนใหม่ที่คุณคุยด้วยเนี่ย ก็เป็นคนที่น่าคบหานะคะคุณก็เลยลังเลใจอยู่ช่วงนี้ก็น่าจะหมายถึงว่า คุณอาจจะ รู้สึกดีๆกับคนใหม่คุณกำลังตัดสินใจลำบากอยู่บางท่านก็ move on ออกมาแล้วบางท่านก็อาจจะเร็วๆนี้นะคะ อาจจะเร็วๆนี้ แต่ที่ดูเนี่ยมันหมายถึงว่าไพ่มันขึ้นหลายใบนะคะ Tower แล้วก็ เดทนะคะ แล้วก็6ดาบนะคะ มันน่าจะหมายถึงว่าคุณตัดสินใจแล้วล่ะนะไพ่มันขึ้นมาแล้วนะว่าตัดสินใจแล้ว หรือคุณอาจจะอยู่ในช่วงกำลังตัดสินใจที่จะเลิกกับคนเก่านะคะเพราะว่าทำให้คุณ ขุ่นข้องหมองใจทำให้คุณเจ็บปวดนะคะ ประมาณนี้คุณออกมาจากความสัมพันธ์นี้แล้วคุณก็มีความสุขนะคะที่ดูเนี่ย ถึงความสุขยังไงแต่คุณก็ยัง รำลึกนะคะยังมีโมเมนต์ที่จะ คิด เหลือเหมือนกับ บางครั้งคุณก็เหมือนคุณจะรอเหมือนกันนะคะว่าเขาจะกลับมาหาคุณหรือว่าคุณจะคืนดีกับคนเก่า หรือว่าเขาจะมาง้อคุณไหม นะในความสัมพันธ์ที่คุณกำลังออกจากความสัมพันธ์นี้ซึ่งคุณ ตัวเขาเองก็น่าจะรู้นะคะว่าคุณเนี่ย คงไม่เอาแล้วประมาณนี้นะคะเพราะไพ่ดูมาเนี่ยในเกณฑ์เนี่ยคุณอยู่กับคนเก่าหรือคนปัจจุบันของคุณไม่ดี นะคะ เอาละค่ะ3ถ้วย3เหรียญนะคะตอนนี้คนที่คุณกำลังคุยอยู่คนใหม่เนี่ยนะคะ คุณได้3เหรียญนะคะคนที่คุณกำลังคุยอยู่กับคนใหม่เนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่า ทุกอย่างมันดูจะไปได้ดีกว่าทุกอย่างมันเหมือนเป็นทางออกนะคะแถมยังเขายังคุยเรื่องกิจการการงานโปรไฟล์เขาว่ามี เป็นคนทำมาหากินมีธุรกิจพูดจาดีนะคะถูกอกถูกใจและใจเย็นนะคะ น่ะ Ace of Wands อ้อน่าจะเป็นอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้นะคะ หรือเป็นคนที่คุณ contact ไว้หรืออาจจะเป็นโซเชียลมีเดียก็ได้นะคะที่คุณพูดคุย นะ Eight of Wands นะคะคุณรู้สึกว่าคุณมีไฟรู้สึกว่าคุณมีตัวเลือกนะคะคุณมีตัวเลือกแล้วคุณคิดดีคุณทำดีคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะให้โอกาสกับตัวคุณเองในความรักครั้งใหม่นี้ เหตุผลของคุณก็ประมาณนี้นะคะ ทีนี้มาดูซิ ว่าคนเก่าของคุณเนี่ยหรือคนที่ปัจจุบันของคุณที่กำลังจะ คุณเบอร์หนึ่งอะค่ะนะเอาอย่างนี้ดีกว่าว่าเขาคิดยังไงกับคุณ อันนี้มันไพ่สำรับใหม่7ดาบ เขาคิดว่าคุณไม่ซื่อนะคะ เขาคิดว่าคุณน่ะหมายถึงว่า คุณเอาใจออกห่างจากเขาแล้วแอบคบคนอื่นเหมือนเขาจะเหมือนรู้นะคะ เหมือนเขาจะรู้นะว่าคุณคิดอย่างนั้นอ้าว ชาวธาตุน้ำ คู่ของคุณเหมือนรู้เป็นในๆนะคะว่าคุณจะไม่นั่นละกับเขาแล้วไหนดูไพ่ต่อมาสิคะ โอ้7ดาบ7เหรียญ เขาคิดว่าคุณ มี prospect แล้วคุณมีคนคนใหม่แล้วคุณมีคนคบใหม่นะ คุณมีความหวังคุณมีคนคบใหม่ที่ดีกว่าเขาเขารู้สึกว่า เขาด้อยค่า ว่าคุณเริ่มจะไม่สนใจจากที่คุณเคยสนใจเขานะคะเขาหงุดหงิด เขารู้สึกว่ามันแย่ไปมากเลยสำหรับเขาว่าทำไมนี่คุณก็ยังเถียงเหมือนว่าเขาก็ follow ตามคุณอยู่นะในเรื่องที่คุณคบคนอื่นถ้าเกิดว่าใครคุยกับคนอื่นทาง แอปพลิเคชันต่างๆหรือคุยทางอินเทอร์เน็ตกับคนอื่นนะเหมือนเขารู้ว่าคุณแอบคุยอยู่นะแล้วเขาก็ยังรู้อีกนะคะว่าคุณชอบนะ คุณชอบและคุณรู้สึกว่าคุณ ไม่สนใจเขาแล้วนะเขารู้สึกว่าเขาอยากยึดอำนาจคืนนะคะ The Emperor เขารู้สึกว่าเขาเสียศูนย์นะคะ10เหรียญ เขาก็เอ่ยอ้างถึงความสัมพันธ์เก่าๆนะคะที่คุณและเขาที่เขาเคยทำกับคุณดีๆไว้เยอะทำไมไม่คิดนะคะ8เหรียญ เขาก็บอกว่า ถ้าหากว่า คุณคิดอย่างนั้น คือประมาณเหมือนว่าเขาก็ยกโปรไฟล์ของเขาขึ้นมานะเขาพยายามเถียงพยายามคิดว่า ถ้าหากว่า คนที่คุณคบใหม่มันจะดีเหรออะไรประมาณนี้เขาเหมือนเขาอยากได้คุณคืนนะคะเอาละค่ะก็สรุปนะคะคือความรักความสัมพันธ์ของชาว ธาตุน้ำนะคะ กรกฎพิจิกมีนนะคะตอนนี้คุณมีความสัมพันธ์ ตอนนี้คุณอยากเลิกกับคนเก่านะคะส่วนคนใหม่ที่คุณคบหาอยู่ไหนมาดูคนใหม่ที่คุณกำลังคบอยู่สิคะว่าเป็นยังไง7ถ้วย คนใหม่ก็รู้สึกคบหาด้วยความสุข คุณมีความสุขกับคนคบคนใหม่นะคะอาจจะเป็นการพูดคุยก็ได้นะคะแต่คุณก็ลำบากใจในการตัดสินใจที่จะบอกเลิกกับคนเก่า โดยอ้างเหตุผลใดๆดีนะคะเห็นไหมคะ คุณก็เสียใจกับการที่คุณจะต้องจากไป งานนี้สงสัยคุณคง ชาวธาตุน้ำสงสัยคุณอาจจะเลิกใหม่เลิกแน่เลยนะคะเลิกแล้วก็ คบหากับคนใหม่แต่การที่คุณจะเลิกกับคนเก่านั้นก็น่าจะมีเรื่องที่ ผิดหวังพอสมควรแต่คุณก็พร้อมที่จะไปนะคะคุณก็พร้อมที่จะไป มาอีกแล้วนะคะ2ดาบไม่พอ2เหรียญ แต่ช่วงระหว่างนี้คุณอยู่ระหว่างกลางระหว่างคนที่คบใหม่ ที่รู้สึกดีนะคะ แต่คนใหม่ของคุณก็รู้สึกว่าคุณก็จะเลิกกับคนเก่าได้เหรอนี่นะคะปัญหาก็คือว่า จะเลิกกับคนเก่าได้ไหม เขาก็สงสัยในตัวคุณเหมือนกันนะคะเหมือนเขาก็รู้อยู่เป็นในนะคะเอาละค่ะก็ เดี๋ยวลองขอไพ่สรุปนะคะ แป๊บนะคะ เดี๋ยวอย่างนี้นะคะเดี๋ยวจะใช้ไพ่เลอนมองนะคะ ดูซิว่า คุณจะเลิกกับเขาได้ไหม ได้มูลค่ะ เขาเป็นความ ใช่ค่ะ คุณสวีทหวานแหววกับคนใหม่นะคะคนใหม่ คือพูดง่ายๆว่ายังไงอะได้ไพ่2ใบนี้นะคะ32กับ11นะคะได้ไพ่มูลกับวิปนะคะมันหมายถึงว่าอยู่ต่อไปก็ มีแต่ปัญหาแล้วคนใหม่คุณก็เลิฟด้วยนะคะเนี่ย คุณก็น่าจะมีความสุขนะคะกับการที่คบคนใหม่นะแล้วเดี๋ยวเราก็มาดูกันต่อไปนะคะ ไหนลองดูอีกใบซิ โอ้บางคนก็อาจจะเดินทางไกลนะคะบางคนก็อาจจะได้แฟนเป็นชาวต่างชาตินะคะ หมายถึงว่า หลายๆคนก็ บางคนก็อาจจะคบกับชาวต่างชาติหรือคนที่อยู่ทางไกลนะคะหรืออาจจะเป็นอินเทอร์เน็ตโซเชียลมีเดียก็ได้นะคะสรุปแล้วเนี่ยคุณน่าจะตัดสินใจที่จะ เลิกลากับ เรื่องราวคาราคาซังซึ่ง มันจะจบแต่มันก็จบแบบ เสียใจนะคะเอาละค่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ย ก็ อยากจะดูไว้แค่นี้นะคะ ผ่าหัวใจพิสูจน์รักของชาวราศีธาตุน้ำนะคะคุณจะได้พบคนใหม่จากเรื่องราวเดิมๆที่มันรบกวนจิตใจของพฤติกรรมของคนรักเก่าพฤติกรรมของเขาอาจจะไม่ได้หมายความว่าไม่ดีนะคะแต่เพียงแต่มันอาจจะเข้ากันไม่ได้คุยอะไรกันแล้ว มันคนละทิศคนละทางแล้วคุณก็คิดว่าคุณเบื่อ ตอนนี้ ถึงคุณให้รักแค่ไหนคุณก็รู้สึกว่าคุณเบื่อสุดๆนะคะคุณอยากจะไปต่อนะคุณอยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้คุณไหนยอมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวตนยอมที่จะเป็นคนใหม่ยอมที่จะเปิดโลกยอมที่จะ ไม่ยอมที่จะอยู่ที่เดิมๆอีกต่อไปแล้วนะคะเพราะคุณเบื่อนะคะคุณต้องไปแน่ๆเลยนะคะเอาละค่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็ขอจบ ชาว ธาตุน้ำนะคะ กรกฎพฤศจิมีนนะคะ ก็เก็บไว้แค่นี้นะคะก็ลองคิดดีๆนะคะเอาละค่ะแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ